อย่าเอาเมียฝรั่งแบบนี้เป็นตัวอย่างนะนะคะ พิมพ์เชื่อนะคะว่าในหลายคนที่เดินสายฝอ ก็คืออยากที่จะแต่งงานมาใช้ชีวิต เจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่มาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ แต่กรณีแบบนี้พิมพ์แนะนำว่าห้ามเอาเป็นตัวอย่าง มาอยู่ต่างประเทศแล้ว ไม่ได้เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน แต่ก็ไม่ทำงาน ไม่ทำงานนอกบ้าน ไม่ทำงานในบ้าน สอง ขับรถไม่เป็น ไม่มีใบขับขี่นะคะ สาม นะคะ ไม่ได้ภาษา คือหากกรณีแบบนี้นะ สามีหย่า สามีตาย คุณตายอย่างเดียว อันดับแรกเลยนะคะ หากสามีตายแล้วคุณจะจัดการยังไงนะคะ คุณต้องไปวิ่งเต้นการเผาศพ ต้องไปทำเอกสารนู่นนี่นั่นมากมาย และแน่หลายคนนะ มาอยู่ต่างประเทศแล้วไม่กลับไทยกันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ต่างประเทศคุณมีโอกาสได้ทำงานมากขึ้น แต่หากกรณีคุณสมบัติที่พิมพ์เอ่ยไปทั้งสามข้อนี้นะนะคะ คุณอยู่ต่างประเทศลำบาก ดังนั้นนะคะ เลือกเอาว่าอยากเป็นแบบไหน